แหม เจอกันทุกวันเลยนะ กินเยอะๆนะครับทั้งคู่ สรรเสริญนักข่าวมือถือ น่ารักทั้งพี่เตแล้วก็น้องนิว แจ้งเตือนแรกของสตอรี่ IG ของวันนี้ของพี่เตอ่ะก็คือไอเด็กคนนี้นี่เอง หยุดยิ้มไม่ได้เลย จะบอกว่าหล่อก็หล่อ จะบอกว่าน่ารัก ก็โคตรน่ารัก จะบอกว่าคลั่งรักอ่ะก็คลั่งรักนะ หรือจะบอกว่าแฟน ก็แฟน วาสนาของนิววี่เลย มีแฟนน่ารักคอยถ่ายรูปให้ วาสนาของพี่เต มีแฟนน่ารักน่ารักให้อวด นี่แหละวาสนาของเตนิวที่เขามีกันและกัน สาววายคิดกันหมดเลยจ้า ก็ชัดนะ พี่เตเขาชอบถ่ายแฟนเวลากินข้าวอะไรอย่างนี้ น่ารัก ดูขี้อวดดิ แล้วเห็นวันก่อนมีคนบ่นว่ารถติดต้องขึ้นรถไฟฟ้า วันนี้พี่เตเองมารับถึงที่เลย วาสนานิววี่ ดีใจนะที่เห็นพี่เตกลับมาอัพสตอรี่ IG อีกครั้ง กับชีวิตประจำวันนะไม่ใช่เรื่องงาน คือเห็นพี่เตหายไปหลายวันไง แต่ก็ดีใจเห็นกลับมาพร้อมกับความสดใสแบบนี้ วิวของพี่เตจะไม่หายไปเสมอ เพราะวิวของพี่เต ก็คือนิววี่นี่เอง ไม่รู้หลายคนเป็นไหมแต่พอดูแล้วรู้สึกใจมันฟูนะ สรรเสริญนักข่าวมือถือ